เดือนเนี้ยมันเป็นเดือนอะไรอาจารย์
เดือนนี้
ตามความเชื่อของคริสเตียน
อ๋อในคัมภีร์ไบเบิลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ จะพูดถึงเดือนของคนฮิบรูครับอันนี้จะเป็นปีใหม่ของเขานะครับก็คือ เดือนนิสานครับสาร
นิสาน
เออเป็นเดือนที่คนอิสราเอลเนี่ยได้อพยพออกจากประเทศอียิปต์ครับ
อืม
แล้วพระเจ้าก็ระบุพวกเขาว่าให้วันเนี้ยเป็นวันที่หนึ่ง เป็นวันแรก ของการที่ จะเป็นปฏิทินของพลเรือนครับเรียก civil
อืม
ก็คือ มันจะมี ปีใหม่ของทางศาสนาอีกนะครับซึ่งก็คืออยู่ประมาณเดือนกันยา แต่ ปีนี้ ก็จะอยู่เดือนมีนาเนี่ยครับ
แล้วช่วงเนี้ยเห็นหลายๆที่อย่าง ฝรั่งที่อยู่ประเทศไทยเราเนี่ยก็แบบจะมีช่วงแบบอะไร Easter egg อะไรไม่ใช่
อ๋อครับผม
เก็บไข่เก็บไข่เกี่ยวอะไรกับไข่อาจารย์
ใช่ใช่ อ๋อจริงๆแล้วเนี่ย มันอ่ะเป็น เรียกว่าอะไรดีครับเป็นการผสมผสานนะครับ
อืม
ความเชื่อดั้งเดิมกับความเชื่อใหม่ครับ
อืม
ตอนนั้นน่ะ ก่อนที่ศาสนาคริสต์จะ แผ่ขยายไปในทวีปยุโรปครับคนที่แถบโซนยุโรปเนี่ยเขาก็มีความเชื่อของเขาอยู่แล้วนะครับก็เป็นเชื่อเรื่องเทพเจ้าต่างๆเป็นเทพเจ้าประจำฤดูกาลโน่นนี่นั่น แล้วก็ฤดู ช่วงเวลาเนี้ยนะครับก็จะเป็น ฤดูใบไม้ผลิเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนถูกไหมครับ ทีนี้ก็จะมีเทพเจ้าของเขานะครับชื่อว่าเอสเตล่าครับ เป็น เทวดาผู้หญิงพูดง่าย แล้วปรากฏว่า ในตำนานของเทพเจ้าของพวกเขาอะครับ มีอยู่ว่า เทพีองค์เนี้ยเธอมีพาหนะใช่ไหมก็เหมือนกับศาสนาพราหมณ์ใช่ไหม
อ่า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 
ฮินดูที่มีเทวีแล้วก็จะมีพาหนะของแต่ละเทวีอย่างสงกรานต์ของเราก็มีใช่ไหม
อ่า ใช่
ทีนี้ พาหนะของเทวีองค์นั้นจริงๆแล้วคือนกกระสา
อืม
แล้วทีนี้ นกกระสาแน่นอนมันออกลูกเป็นไข่ถูกไหม
อืม
แต่วันหนึ่งมันทำความผิดแล้วก็ เอสเตล่าเนี่ยก็เลยสาปมันให้กลายเป็นกระต่าย
อืม
โดยที่มันไม่รู้ตัวเองว่ามันเป็นกระต่ายมันก็ออกไข่มันตามปกติ แล้วทีนี้ มีคนไปขโมยไข่มัน มันก็เลยออกตามหา จึงกลายเป็นที่มาของ
อืม
เทศกาลที่มีการเอาไข่ไปซ่อนมีการชุบสีด้วยนะ ระบายสีทาสีแล้วก็ กระต่ายก็ออกตามหาแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซู
อืม
คือไม่เกี่ยวเลยนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวใดๆเลย แต่ว่าเนื่องจากว่า
เอา
ศาสนาคริสต์เนี่ยได้เข้าไป มีอิทธิพลต่อผู้คน
อืม
และก็ต้องการที่จะเปลี่ยนเทศกาลของพวกเขาเนี่ยให้เป็นเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์แทน ก็เลยเป็นต้นกำเนิด ของวันอีสเตอร์ซึ่งยังคงเรียกตามชื่อเทพเจ้าเอสเซล่ามา
อืม
แล้วก็เปลี่ยนความหมายของไข่ว่าเปรียบส่วนกับชีวิตใหม่การเกิดใหม่
อืม
การที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ครับ
ก็คือให้มีสีสันขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็แต่ว่าธุรกิจเนี้ยบอกเลยว่าโด่งดังมากๆในหลายประเทศนะครับ ธุรกิจอะไรก็ ขายช็อกโกแลต ที่ไม่ว่าจะเป็นทรงไข่หรือจะเป็นทรงกระต่าย ก็ขายดีมากโดยเฉพาะ ตอนที่ผมไปนิวซีแลนด์เนี่ยโอ้โห เป็นวันสำคัญมากๆเลยที่นิวซีแลนด์ในวันอีสเตอร์เนี่ยครับ
อืม
ก็มีไข่ใบใหญ่ๆเขาจะทำอย่างสวยงามแล้วก็วางไว้ตามตำแหน่งต่างๆของเมือง
อืม
คนก็ได้ระลึกถึงแล้วก็แม้กระทั่งตอนนั้นผมไปสนามบินเขาก็แจก เป็นแพ็กเกจข้างในมีไข่มีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็เป็นความสนุกสนานอีกวันหนึ่งที่ครอบครัวได้มาเจอกันครับ
สรุปก็คืออีสเตอร์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ พระเยซู ใช่ไหม
ในดั้งเดิมใช่
ในดั้งเดิมในฉบับดั้งเดิม
คือก่อนเอาไปง่ายพวกนั้นน่ะเขาเชื่อว่าศาสนาของเขาอยู่มาก่อนที่พระเยซูจะมาเกิดสิ
อ่า
ฉะนั้นพวกเขาดั้งเดิมอ่ะเขาฉลองอยู่แล้วเทศกาลอีสเตอร์เนี่ยซึ่งเขาเรียกว่า เทศกาลของเทพเจ้าแห่งฤดูใบไม้ผลิก็คือเอสเตล่า นี้พอศาสนาคริสต์เข้ามา ประมาณปี300 400ประมาณนี้ครับหลังจากนั้นต้นมาเนี่ยเขาก็เปลี่ยน
อืม
ให้มันเกี่ยวข้องกับพระเยซูครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วถามว่ามันตรงตามพระคัมภีร์ไหมคำตอบคือไม่ แต่ว่าที่มันคล้ายคืออะไรครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นก็คือปฏิทินของคนยิว ช่วงเดือนนิสานเป็นเดือนอะไรอย่างที่บอกตอนต้นคือ คนอิสราเอลออกจากอียิปต์ถูกไหมครับ ในช่วงเดือนนี้ แล้วการออกจากอียิปต์ออกได้ยังไงครับภัยพิบัติสุดท้ายประการที่10คือการทำอะไร ฆ่าบุตรหัวปีของทุกคนใช่ไหมครับที่ไม่มีเลือดทาที่วงกบประตูถูกไหม
อืม
นั่นแหละครับเป็นประเด็นก็คือว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยจะต้องถูกตรึงที่ไม้กางเขนในวันนั้นวันเทศกาลปัสกาเอง ทีนี้วันเทศกาลปัสกาเนี่ยก็จะมาอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ครับเดือนมีนาเมษาเนี่ยแหละครับ ก็จึงเป็นวันที่พระเยซูตรึงที่กางเขนและพระเยซูบอกว่าภายใน3วันใช่ไหม3คืน3วัน3คืนพระองค์จะเป็นขึ้นมาจากความตาย
อืม
ครับก็จึงเกี่ยวข้องกับวันแห่งการฟื้นคืนพระชน
แล้ว ในการที่เราเป็นคริสเตียนนะอาจารย์ เรา ในเมื่อวันอีสเตอร์เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับคริสเตียนโดยตรงเราควรมีท่าทีหรือว่าเราควร ทำตัวยังไงเพื่อเข้ากับบรรยากาศกับเขาไหมหรือว่า เหมือนเฉยๆเหมือนกับเราประเทศไทยเราใช่ไหม ก็สงกรานต์คริสเตียนก็ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แต่เราไม่ได้ไปสรงน้ำพระ แต่บางโบสถ์อ่ะ ก็อาจจะมีแบบรดน้ำผู้ใหญ่เพื่อแบบ เป็นเกียรติเป็น พระพรแก่พ่อแม่พี่น้องของเรา
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีด้วยนะครับ
เออ
อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆที่เขาสืบทอดกันมาก็น่าจะทำต่อไปเนาะ แต่ขณะเดียวกันเราก็คำนึงด้วยว่า เป้าประสงค์หรือจุดประสงค์ของ กิจกรรมเหล่านั้นคืออะไรสำหรับวันอีสเตอร์เมื่อกี้ที่ถามก็คือคริสเตียนเราจะมีท่าทียังไงนะครับ
อืม
ผมก็บอกแล้วว่าถ้าเราจะให้ลูกๆของเราไประบายสีไข่แล้วก็เอาไปซ่อนแล้วก็ไปวิ่งหากัน จุดประสงค์คือเพื่ออะไรถ้าเพื่อความสนุกสนานเพื่อเกมก็ เอาที่สบายใจได้เลยนะครับ
อืม
แต่ถ้าทำเพื่อเป็นการนมัสการเทพเจ้าเอสเซล่า <laughs> อันนั้นผมก็ไม่แนะนำ
อืมอืม
เพราะว่า มันก็ไม่ใช่ท่าทีของคริสเตียนที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เรามีพระเจ้าองค์เดียวเนาะแล้วก็ ถามว่าแล้วการเตรียมตัวจิตใจล่ะอย่างเช่นอ่านพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับช่วงเทศกาลนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับอ่านพระคัมภีร์ <laughs> อ่านตรงไหนตอนไหนเวลาไหนก็ได้ครับ แล้วก็ ไปที่โบสถ์แต่เช้าเพราะว่าที่โบสถ์ก็จะมีกิจกรรมของที่โบสถ์ใช่ไหมที่ว่ามาเฝ้าพระเจ้าแต่เช้าเหมือนมารีมักดาลาที่ก็ทำให้เราตื่นไปโบสถ์เช้าขึ้น ครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับท่าทีครับว่าเราทำเพื่ออะไร
ท่าทีและมุมมองของเรา
ใช่ครับ